ห้างต่อนะครับอยู่ข้างบนกกย่างนะครับ ตัวนี้กำลังจะปีนขึ้นไปเอานะครับ ตัวนี้แม่เพิ่นย้ายออกแล้วนะครับ แต่ว่าอยากได้ห้างเพิ่นเอามาลงข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้ เอ่อลุงเพิ่นเป็นผู้ชำนาญการนะครับ ในหมู่บ้านเกี่ยวกับการปีนต้นไม้นะครับ ก็ใส่เป็นบันไดเนาะบันไดนะครับ เพื่อจะปีนขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีเสือกนะครับ ปกติเพิ่นจะปีนต้นไม้เป็นประจำนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ มันค่อนข้างจะสูงนะครับ ภาพจะเห็นบ่ชัดเนาะ เอ่อต้นไอเขาเอ่นว่าห้างต่อหัวเสือนะครับ เพิ่นอยู่ได้มาสักปีหนึ่งแล้วล่ะนะครับทีแรกว่าจะปล่อยให้ มันละลายไปเลยนะครับหมายถึงว่าฝนตกเนี่ยมันจะละลายไปแต่ว่าก็เสียดายเนาะเดี๋ยวขึ้นล่องเอามาไว้ถัดแขวนนะครับ เพราะว่าห้างต่อเนี่ยมันจะค่อนข้างจะสวยนะครับ มีลายมีหยังเสียครับอันตัวนี้ก็ขึ้นไปถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นต่อเนาะ ก็บรรสุดบันไดนะครับใส่ใส่ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ในการปีนต้นไม้นะครับ ห้างต่อจะอยู่ตรงขวามือนะครับ ถ้าหลายคนเห็นนะตรงขวามือที่ลงมันขึ้นไปนะครับ ที่นี่ก็มีทีมงานครับทรงเสือกขึ้นไปนะครับทรงเสือก
<laughs> คราวเดียวแล้วเคยขึ้นคราวเดียว
แกจะใส่เสือกมัดตรงเอวนะครับ นะครับ ขึ้นไปถึงละ อ่า ตัวนี้เป็นกกยางหน้านะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นอยู่มาได้สักปีหนึ่งแล้วเลย
อ๋อเราเอาเสือก
ที่นี่ก็จะทรงเลื่อยนะครับทรงเลื่อยขึ้นไปทางเชือกนะครับ
แค่นั้น
อ่ะเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวก็จะผูกกิ่งที่มันมีหั่งนะครับ ไว้กับเชือกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเลื่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆย้อนลงมานะครับ เพื่อให้หั่งต่อตัวเนี้ยนะครับ อยู่ในสภาพที่
ห่วยเลื่อยสองบาทหักแล้วเว้ย
สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพราะว่าปกติหั่งต่อเนี่ยมันเกิดจาก
เอองานเด็กๆนี่ ผมมันเสียวมันตกมาใส่อยู่เลย
ต่อมันไปกัดเหยื่อใหม่เนี่ยนะครับมาสร้างเป็นหั่งเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึงตอนตอนที่มันมีแม่มันน่ะนะ
แล้วทีนี้มันแม่มันบ่มีตัวแม่มันเรามันก็จะ บ่มีตัวใดสอมหั่งมันนะครับคันตกนี่ก็คือหั่งตัวนี้จะแตกเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเราต้องพยายาม บ่ให้หั่งมันแตกนะครับ เพราะว่าถ้าหั่งมันแตกก็คือขึ้นไปข้างบนนี่ก็คือเสียเปล่าเลยนะครับรังมันกับบ่ได้คือกัน นะครับ เดี๋ยวตัดขาดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยๆย้อนลงมานะครับ เดี๋ยวมาดูหั่งเพิ่นข้างล่างนะครับ ว่า ได้หั่งใหญ่ปานใดนะครับ ตัวนี้หั่งต่ออายุหนึ่งปีเนาะนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลยว่ามันใหญ่ปานใด
เกิดบ่ครับ เออมันยังอยู่ดีอยู่เออก็ยังอยู่ในสภาพนี้อยู่เดี๋ยวผมแต่งไว้
ที่จริงใน ช่วงช่วงผมมันนั่นที่พอดีห้างงาม
ชัวแม่นอยู่ผม
ขาวคุณพูนเหลือข้างห้างช่วง
ผม ลืมผมลืมเลยว่ามันมีห้างต่อ เอาไปมาอู้มันฝนตกแล้วนี่ว่า
ถ้าฝนตกเทือหนึ่งสองเทือเริ่มอาการบ่ดี
อ๋อคันเอาตั้งแต่แรกๆเนาะแต่ตอนนั้นมันยังมีแม่มันอยู่เด้ครับ
ปัญหาครับแต่ว่าครับขึ้นมันจะพันคือว่าที่
อ๋อเออ
ครับนี่ก็เป็นห้างต่อนะครับ ที่เอาลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้ปล่อยให้เพิ่นทิ้งรังโดยธรรมชาตินะบ่ได้ปล่อยบ่ได้จุดไฟไล่อันนี้ครับ เอ่อพอดีเซียนเพิ่นเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าน่าจะ เอาลงที่เดือนที่แล้วนะครับซ้ำที่มีแม่ยังบ่ทันทิ้งห้างแต่จะได้ห้างสวยกว่านี้เนาะนะครับ ตัวนี้ก็คือ ปล่อยเลยมาเดือนหนึ่งมันก็จะมีรอยราวบางนะครับเนี่ย เหยื่อก็จะเหมือนเหยื่อกระดาษอ่อนๆนะครับ อืม ห้างใหญ่เลยทีเดียว เพิ่นที่ยังแขวนอยู่นี่นะครับก็คือสิเอาแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์มาฉีดพ่นให้มันแข็งก่อน จังเคลื่อนย้ายนะครับการ การผุพัง ข้างในมันจะเป็น ชั้นเป็นชั้นของลูกมันนะครับ ห้างใหญ่เติบครับ อายุประมาณปีหนึ่งอะ ต่อหัวเสือห้างเนี่ย ครับ โอเคครับผม